สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวลัคนาและราศีเมถุนดูดวงช่วง 5 ตุลาคมถึง 31 ตุลาคม 67 ในแง่มุมของการงานการเงินความรักตัวเลขโชคและเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจรับชมรับฟังได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกที่จะพูดถึงสำหรับชาวคนคู่ก็คือเรื่องของการเงิน มักจะหาเงินจากกลุ่มชนชั้นกลางหรือไม่ก็ ชนชั้นล่างเป็นหลักในช่วงนี้ ซึ่งคุณก็ทำมันได้ดีนะครับคุณสามารถวิเคราะห์แนวโน้มนะครับปัญหาและอุปสรรคเพื่อต่อยอดสู่อนาคตที่มันโอเคมากยิ่งขึ้น และในอีกด้านหนึ่งนะครับคุณมักจะหาเงิน จากเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อให้ คนรอบข้างของคุณนั้นนะครับที่คาดว่าจะเป็น target เนี่ยรับรู้ถึงโฆษณาของคุณรับรู้ถึงสินค้าของคุณมากยิ่งขึ้นรับรู้ถึงการบริการของคุณมากยิ่งขึ้นนะครับโดยคุณจะต้องพยายามที่จะพัฒนาจุดด้อยนะครับที่เป็นปัญหาเฉพาะหน้านะครับและการบริการเนี่ยที่มันยังสู้คู่แข่งไม่ได้หรือยังด้อยอยู่เนี่ยเพื่อการเติบโตที่มันดีมากขึ้นในอนาคตนั่นเองเรียกได้ว่าเงินสดในมือของชาวเมถุนนั้นนะครับถือว่าอยู่ในภาวะที่มันแข็งแกร่งด้วยคุณรู้ช่องทางในการหาเงินเป็นอย่างดีคุณรู้ช่องทางในการติดต่อประสานงานกับ dealer กับหุ้นส่วนต่างๆได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับมันจึงทำให้คุณได้เปรียบในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆนะครับและหารายได้ได้อย่างทันท่วงทีอีกด้วยนั่นเองส่วนเงินหมุนเวียนระยะสั้นๆของชาวเมถุนนะครับถือว่าคุณทำได้ดีมากๆด้วยคุณมีแนวคิดมีความคิด มีไอเดียมีวิธีทำมีขั้นมีตอนเนี่ยในการทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยหาเงินอย่างเป็นระบบเป็นระเบียบนั่นเองครับมันจึงทำให้คุณไม่มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องแต่อย่างใดนั่นเองแล้วการเงินในความปรารถนาของชาวเมถุนคืออะไรล่ะคำตอบก็คือคุณอยากให้การเงินในบางส่วนเนี่ยที่มันยังสะดุดอยู่เนี่ยที่มันยังไม่ราบรื่นเนี่ยที่มันยังไม่ราบเรียบเนี่ยให้แก้ไขปัญหาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับและสร้างผลกำไรให้คุณได้มากยิ่งขึ้นรวมถึงสามารถที่จะหาลูกค้ากลุ่มใหม่ๆได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยในมุมถัดไปจะเป็นเรื่องของการงานสำหรับชาวเมถุน คุณชาวเมถุนมักจะมีสไตล์การทำงานแบบ หนักแน่น มีการวางแผนไปอย่างดีศึกษาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะเป็นไปอย่างมีระเบียบมีวิธีการ พลังความคิดพลังทางสมองเนี่ยที่สุขุมนุ่มลึกรอบคอบเป็นที่สุด หรือเข้าลักษณะ เพียงแค่รู้ไม่พอนะครับแต่ว่าต้องรู้เกินรู้ถึงระดับเป็นกุนซือได้หรือว่า เป็นกูรูในสาขาศาสตร์นั้นๆได้นั่นเองนะครับยิ่งคุณมีความคิดที่มัน perfect และเหนือกว่าชาวบ้านชาวช่องแล้วก็งานคุณก็จะมีความสำเร็จอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนั่นเอง อีกทั้งชาวเมถุนนั้นนะครับยังรักความยุติธรรมนะครับ โดดเด่นในเรื่องของการทำงานกับหุ้นส่วนการทำงานร่วมกับคนอื่นทำได้ดี มีการเปรียบเทียบอย่างเป็นเหตุเป็นผลและสามารถประสานกลมกลืน กับคนที่ทำงานร่วมกับคุณได้เป็นอย่างดีนั่นเอง ซึ่งงานที่คุณมักจะทำได้ดีในช่วงนี้ก็คืองานที่ดีลกับทางการหรือหน่วยงานราชการหรือว่างานที่ดีลกับบริษัทใหญ่ๆเหล่านี้ คุณล้วนทำได้ดีนะครับสร้างความสำเร็จให้คุณเป็นอย่างดี รวมถึงงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ งานสังคมสงเคราะห์งานช่วยเหลือประชาชนแบบฉาบฉวยนะครับโดยใช้สิ่งเดิมๆที่คุณมีหรือว่าทรัพยากรที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ยหรือไม่ก็สายสัมพันธ์เดิมๆที่คุณมีแล้วเนี่ยต่อยอดหารายได้ชั่วครั้งชั่วคราวนั่นเอง แล้วการงานในความปรารถนาของชาวเมถุนคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้งานทุกอย่างราบรื่นตามที่คุณคิดไว้และเกิดความพอเหมาะพอเจาะเกิดความยุติธรรมที่สุดนั่นเองมาดูในมุมถัดไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุน สิ่งที่มักจะเป็นกังวลสำหรับคุณก็คือบางครั้งคุณแฟนคุณเป็นประเภทแบบเชื่อในเรื่องของโชคลางมากจนเกินเหตุมากจนเกินไป จนหลายครั้งขาดสติและไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง หรือในหลายๆครั้งเนี่ยความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยมักเกิดอาการเฉยชาหรือ มีปัญหาเรื่องความดื้อทิฐิ ชอบสบายเกินไปหรือเจ้าสบายจนเกินเหตุเนี่ยและมีบางอย่างเนี่ยที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนแปลงได้ยากเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ความรักของพวกคุณไม่ดีเท่าที่ควรอีกด้วยนั่นเอง หรือในอีกทางหนึ่งนั้นนะครับบางครั้งพวกคุณมีเพื่อนมาก แต่ว่าเอาเวลาไปทุ่มเทกับเพื่อนสมดนะครับจนลืมที่จะให้เวลาส่วนตัวของพวกคุณนั่นเองนะครับฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ควรจะต้องแบ่งปันเรื่องผลประโยชน์เรื่องของการหาเงินกับแบ่งปันเวลา ที่จะอยู่ด้วยกันของครอบครัวของคุณอีกด้วยนั่นเอง แล้วความรักความสัมพันธ์ในแบบไหนล่ะครับที่ชาวคนคู่ต้องการคำตอบก็คือ คุณอย่าให้คนรักของคุณนะครับลดการถือตัวเองเป็นใหญ่ ลดความดื้อลงบ้างลดความโลภลงบ้างลดความทิฏฐิแรงลงบ้างนั่นเองรวมถึงให้มีปัญญาและมีสติในการใช้ชีวิตให้มากขึ้นอีกด้วยนั่นเองมาดูในมุมถัดไปในเรื่องของตัวเลขนำโชคดาวเด่นสำหรับชาวเมถุนก็คือเลข 1 เลข 4 และเลข 3 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีเมถุนดูดวงช่วง 5 ตุลาคมถึง 31 ตุลาคม 67 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarnchannel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ